สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารเอเชียนยูธเกมกันต่อวันนี้จบเป็นที่เรียบร้อยปิดฉากลงในการแข่งขันเอเชียนยูธเกมส์2025 ที่บาห์เรนเป็นเจ้าภาพ หลังจากนี้นะครับในการแข่งขันในครั้งถัดไปของเอเชียนยูธเกมจัดขึ้นที่ประเทศกัมพูชานะก็วันนี้จะเป็นพิธีปิดนะครับสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดก็คือจบตั้งแต่เมื่อคืนนี้แอดมินเอามาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับจะได้รู้ว่าไทยเราได้กี่เหรียญอะไรบ้างนะครับก็เป็นการพัฒนาวงการกีฬากันต่อไปบางสมาคมนะครับบางประเภทกีฬาก็คือยังไม่ได้เหรียญนะครับเรามาดูรายละเอียดต่างๆกับผลงานของทีมทัพนักกีฬาไทยกันนะครับ เมื่อคืนนี้กวาดมาเพิ่มได้อีกแปดเหรียญนะครับประกอบไปด้วยสองเหรียญทองหกเหรียญทองแดงนะครับโดยเหรียญทองแดงเหรียญแรกของเมื่อวานนี้นะครับได้มาจากกีฬามวยปล้ำบนชายหาดนะครับน้องกนกกรนะครับสามารถที่จะคว้าเหรียญรางวัลมาได้สำเร็จนะครับในเหรียญทองแดงรุ่นห้าสิบห้ากิโลกรัมหญิงนะครับซึ่งน้องสามารถเอาชนะจอร์แดนได้ในช่วงของการแข่งขันครั้งแรกสองต่อหนึ่งนะครับแล้วก็จากนั้น น้องแพ้ให้กับอินเดีย ศูนย์สอง แพ้ให้กับเวียดนาม ศูนย์สอง แล้วก็มาชนะฟิลิปปินส์ สองหนึ่ง คว้าเหรียญทองแดงได้สำเร็จ ต่อมาครับเหรียญทองเพิ่มขึ้นมาเมื่อวานนี้นะครับก็คือได้มาจากกีฬาประเภทยูยิตซูซึ่งหลายคนบอกว่ากีฬานี้ไทยเราไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่คิดว่าเหรียญรางวัลที่เป็นเหรียญทองอาจจะลุ้นยากนะครับแต่ทั้งนี้นะครับน้องมิยูก็สามารถทำได้สำเร็จแล้วก็ที่สำคัญแอดมินไปดูประวัติแล้วเนี่ยเหมือนน้องเป็นแชมป์ยูยิตซูด้วยนะของเยาวชนนะแชมป์โลกด้วยนะไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นถือว่าน้องค่อนข้างที่จะโชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับก็คว้าเหรียญทองมาให้กับทีมทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขันเอเชียนยูธเกมได้สำเร็จนั่นเองโดยการแข่งขันนะครับน้องลงสนามครั้งแรกเนี่ยเจอกับ มองโกเลียนะครับ ในรอบสิบหกคนน้องสามารถเอาชนะมองโกเลียไปได้ ห้าสิบศูนย์ แล้วก็มาเจอกับคาซัคสถาน ซึ่งเสมอในคะแนนนะครับแต่ว่าไปดูคะแนน Advantage เนี่ยน้องสามารถที่จะมีคะแนนที่ดีกว่าก็เป็นฝ่ายเอาชนะคาซัคสถานไปได้ในรอบแปดคนครับผ่านเข้าสู่ในรอบ semi-final มาเจอกับเวียดนามก็ถล่มเวียดนามไปอีก ห้าสิบศูนย์ ก็ผ่านเข้าสู่ในรอบ final หรือว่ารอบชิงเหรียญทองมาเจอกับมองโกเลียอีกแล้วนะครับคะแนนเสมอกันทั้งนี้นะครับไปดูที่คะแนน Advantage นะครับเป็นทางด้านไทยเรานะครับน้องมิยูเนี่ยสามารถที่จะทำได้ดีกว่านะครับได้หนึ่ง ก็เป็นฝ่ายเอาชนะมองโกเลียไปได้ในที่สุดคว้าเหรียญทองมาครอบครองได้สำเร็จนะครับในรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิงนะครับกีฬาประเภทยูยิตซูก็ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยถือว่าเป็นเหรียญ รางวัลเหรียญทองของยูยิตซูที่มีความหมายมากๆนะเพราะว่าในการแข่งขันเอเชียนยูธเกมเนี่ยยูยิตซูนะครับมีเหรียญรางวัลเหรียญทองก็คือมีแค่เหรียญนี้เหรียญเดียวเท่านั้นนะก็นำไปปรับพัฒนากีฬากันต่อนะครับสำหรับวงการกีฬาไทยนะ ต่อมาครับเป็นกีฬาประเภทแบดมินตันนะครับที่เราได้มาอีกสองเหรียญก็คือการันตีอยู่แล้วครับหนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินนะฮะเพราะว่ากีฬาแบดมินตันประเภทหญิงเดี่ยวไทยเราชิงกันเองนะครับเพราะว่าแข่งขันกันคอร์ตหนึ่งคอร์ตสองเนี่ยนะครับต่างคนต่างสามารถที่จะฝ่าฟัน ในแต่ละรอบมาจนมาถึงรอบชิงก็มาชิงกันเองนะครับก็เป็นทางด้าน อัญญพัฒน์นะครับ เอาชนะยาดาวิมินไปได้สองต่อหนึ่งเซตสกอร์ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบเอ็ดต่อสิบนะฮะน้องอัญญพัฒน์ก็คว้าเหรียญทองได้สำเร็จแอดมินมองดูแล้วนะน้องคนนี้แอดมินคิดว่าอนาคตน่าจะค่อนข้างไกลเลยนะครับแล้วก็น้อง ยาดาวิมินนะฮะก็เหมือนกันนะแต่ทั้งนี้นะครับแอดมินชอบน้องอัญญพัฒน์เพราะว่าเขามีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างแบบนิ่งนะฮะแล้วก็มีสมาธิการเล่นด้วยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแอดมินคิดว่าอาจจะแทนราชนกได้นะคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่า ฟอร์มการเล่นเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความมุ่งมั่นแล้วก็เรื่องของสมาธิเนี่ยดีจากนั้นนะฮะได้มาเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญทองแดงครับประเภทกีฬายูโดนั่นเองนะครับ ซึ่งได้หนึ่งเหรียญทองแดงก็เป็นเหรียญเดียวในเอเชียนยูธเกมของกีฬาชนิดนี้นะครับได้มาจากน้อง เพชรธันวานะฮะ คว้ามาได้สำเร็จโดยที่เพชรธันวานะครับรอบการแข่งขันชิงเหรียญทองแดงกับอินเดียก็เอาชนะอินเดียได้ สองหนึ่ง นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็ทำได้ด้วยนะ ต่อมาอีกหนึ่งเหรียญทองแดงได้มาจากกีฬา ฟุตซอลนะครับถือว่าน้องๆฟุตซอลทีมชาติไทยแก้ตัวได้สำเร็จถึงเราจะไม่ผ่านเข้าสู่ในรอบชิงก็ตามนะครับโดยฟุตซอลทีมชาติไทยเนี่ยในรอบการแข่งขันรอบแรกเอาชนะซาอุดิอาระเบีย สิบเอ็ด ประตูต่อศูนย์ชนะคีร์กิสถานไป ห้า ประตูต่อสี่ เสมออิหร่าน สาม ประตูต่อสาม แล้วก็ผ่านเข้าสู่ในรอบรองหรือว่ารอบเซมิไฟนอลแพ้อัฟกานิสถานไป หนึ่ง ประตูต่อเก้านะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็หล่นมาชิงเหรียญทองแดงแล้วก็เจอกับ อุซเบกิสถานนะฮะสามารถเอาชนะอุซเบกิสถานไปได้ หก ประตูต่อสอง ก็คว้าเหรียญทองแดงมาให้กับทีมทัพนักกีฬาไทยได้สำเร็จในการแข่งขันเอเชียนยูธเกมในครั้งนี้นั่นเอง ทีนี้นะครับได้มาอีกสองเหรียญทองแดงจากกีฬาประเภทว่ายน้ำครับ ผลัด ทีมผสม สี่คูณร้อยเมตรฟรีสไตล์นะครับไทยเราเข้าอันดับที่สามครับซึ่ง ทำเวลาไป สามจุดสามเจ็ดจุดห้าหก อ่ะเป็นรายการสุดท้ายของการแข่งขันเอเชียนยูธเกมเลยนะครับซึ่งเหรียญทองเป็นจีนเหรียญเงินเป็นฮ่องกงแล้วก็เหรียญทองแดงเป็นไทยเรานะครับซึ่งเราแซงอินโดนีเซียไปในช่วงการแข่งขันครั้งแรกเนี่ยเหมือนกับคนแรกนะครับของเราจะสตาร์ทค่อนข้างช้าหน่อยนะก็ เราไปได้แบบการเร่งเครื่องของน่าจะประมาณคนที่สามคนที่สองนี่ก็ยัง คงเส้นคงวาอยู่นะครับเราไปได้ความเร็วจากคนที่สามแล้วก็คนที่สี่ทำให้เราสามารถเอาชนะ เข้าสู่เส้นชัยเป็นอันดับที่สามได้แตะขอบสระนะฮะก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญทองแดงนะครับก่อนหน้านี้ได้มาจากกีฬา ว่ายน้ำเช่นเดียวกันก็คือ ว่ายน้ำ ท่ากบนะครับห้าสิบเมตรหญิงครับไทยเราก็คว้ามาได้หนึ่งเหรียญทองแดงเข้าอันดับที่สามอันดับที่หนึ่งคือฮ่องกงอันดับที่สองคือฮ่องกงนะครับอันดับที่สามไทยเราครับ สามสิบสองจุดสี่ห้า นะครับทำคะแนนไป นะนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับทีมว่ายน้ำนี่ก็ได้มานะครับประมาณห้าเหรียญทองแดงนะคือยังไม่มีเหรียญเงินยังไม่มีเหรียญทองนะครับแต่แอดมินก็ชื่นชมเพราะว่าเราแข่งขันกับตัวตึงทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงนะฮะไต้หวันอีกนะครับแล้วก็จีนโอ้โห กว่าที่เราจะแย่งเหรียญทองแดงมาได้นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ทั้งนี้นะครับว่ายน้ำเนี่ยแอดมินก็อยากจะให้เราขึ้นมาแข็งแกร่งนะครับอีกครั้งหนึ่งก็มาดูกันครับวงการว่ายน้ำเรานะแอดมินคิดว่า อ่าแต่ละคนที่มีตัวเก่งนะครับเป็นรุ่นต่อรุ่นนะครับซึ่งมันแล้วแต่ช่วงจังหวะนะของแต่ละชนิดกีฬาด้วยทั้งนี้นะครับว่ายน้ำเนี่ยจับตาไปที่น้องณัฐนิชานะครับซึ่งคว้ามาได้ทั้งหมดสี่เหรียญทองแดงก็ได้มาจาก ผลัดสี่คูณร้อยเมตรหญิงนะครับได้มาจากห้าสิบเมตร ท่าผีเสื้อ แล้วก็ได้มาจากสี่คูณร้อยเมตรทีมผสมฟรีสไตล์ได้มาจากสี่คูณร้อยเมตรทีมผสมแบบเมเล่นะครับที่ได้เหรียญทองแดงมาครองแล้วก็น้องแอดมินดูแล้วนะครับค่อนข้างที่จะว่ายน้ำ ก็ค่อนข้างข้างเร็วอะนะคือเหมือน basic ทักษะเนี่ยนะครับถ้ามีการปรับพัฒนาต่อไปแอดมินคิดว่าน่าจะเป็นตัวเก่งของวงการว่ายน้ำไทยเลยนะฮะ ทีนี้นะครับอันนี้เป็นรายละเอียดทั้งหมดครับสรุปผลการแข่งขันผลงานของทีมทัพนักกีฬาไทยเมื่อวานนี้นะครับกวาดมาทั้งหมดแปดเหรียญก็ประกอบไปด้วยสองเหรียญทอง หกเหรียญทองแดงมาดูสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้แล้วก็ปิดฉากลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จีนเป็นเจ้าเหรียญทองครับได้ไปทั้งหมดหกสิบสามเหรียญทองสี่สิบเก้าเหรียญเงินสามสิบห้าเหรียญทองแดงเหรียญรวมหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเหรียญเป็นเจ้าเหรียญทองในการแข่งขันเอเชียนยูธเกมส์สองพันยี่สิบห้าในครั้งนี้แล้วก็ อันดับที่สองคืออุซเบกิสถานนะครับคว้าไปได้สามสิบเจ็ดเหรียญทองสิบหกเหรียญเงินยี่สิบแปดเหรียญทองแดงเหรียญรวมยี่ เอ่อแปดสิบเอ็ดเหรียญ แล้วก็อันดับที่สามเป็นคาซัคสถานยี่สิบสี่เหรียญทองยี่สิบเก้าเหรียญเงินสี่สิบเหรียญทองแดงเหรียญรวมเก้าสิบสามเหรียญอันดับที่สี่อิหร่านยี่สิบสองเหรียญทองสิบแปดเหรียญเงินสามสิบหกเหรียญทองแดงเหรียญรวมเจ็ดสิบหกเหรียญ อุซเบย์คาซัคสถานแล้วก็อิหร่านได้เหรียญทองแบบโกยเต็มๆที่เนี่ยนะครับจากกีฬาประเภทเกี่ยวกับวิชาการป้องกันตัวทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็อันดับที่ห้าเป็นไทยเราครับได้ไปทั้งหมดสิบห้าเหรียญทองสิบห้าเหรียญเงินสิบแปดเหรียญทองแดงเหรียญรวมสี่สิบแปดเหรียญอันดับที่หกเป็นอินเดียสิบสามเหรียญทองสิบแปดเหรียญเงินสิบเจ็ดเหรียญทองแดงเหรียญรวมสี่สิบแปดเหรียญอันดับที่เจ็ดเป็นฮ่องกงนะครับสิบสามเหรียญทองสิบสามเหรียญเงินสิบเหรียญทองแดงเหรียญรวมสามสิบหกเหรียญ แล้วก็ถ้าเป็นชาติอาเซียนของเรานะครับเป็นฟิลิปปินส์ทำได้ดีที่สุดนะครับรองลงมาจากไทยก็คืออยู่ที่อันดับที่สิบสอง เจ็ดเหรียญทองเจ็ดเหรียญเงินสิบเหรียญทองแดงเหรียญรวมยี่สิบสี่เหรียญนะครับโดยที่เกาหลีใต้นะครับขึ้นมาเป็นเจ็ดเหรียญทองนะ ส่วนชาติอาเซียนของเราอีกก็จะเป็นอินโดนีเซียอยู่ที่อันดับที่สิบห้า สี่เหรียญทองหกเหรียญเงินสิบแปดเหรียญทองแดงเหรียญรวมยี่สิบแปดเหรียญแล้วก็อันดับที่สิบหกคือญี่ปุ่นนะครับสี่เหรียญทองหกเหรียญเงินแปดเหรียญทองแดงเหรียญรวมสิบแปดเหรียญเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นส่งนักกีฬาไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับเหรียญรางวัลก็คือได้ในลักษณะประมาณนี้นะ ส่วนเวียดนามรั้งอันดับที่ยี่สิบสองสิงคโปร์อันดับที่สิบเก้านะครับแล้วก็มาเลเซียอันดับที่ยี่สิบสาม อ่ะอยู่ที่หนึ่งเหรียญทองสองเหรียญเงินเก้าเหรียญทองแดง ส่วนกัมพูชาอยู่ที่อันดับที่สามสิบเอ็ดนะครับมีสองเหรียญเงินสองเหรียญทองแดงอันนี้ก็คือสรุปเหรียญรางวัล นะครับทั้งหมดเลยของการแข่งขันเอเชียนเกมสองพันยี่สิบห้าในครั้งนี้ปิดฉากลงแล้วนะครับ ทีนี้ไทยเราได้เหรียญจากกีฬาชนิดไหนบ้างนะครับแอดมินรวบรวมมาให้แล้วนะครับก็จะประกอบไปด้วยสิบห้าเหรียญทองสิบห้าเหรียญเงินสิบแปดเหรียญทองแดงเหรียญรวมสี่สิบแปดเหรียญจากกีฬากรีฑานะครับหนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญทองแดงนะครับแอดมินจำได้ว่าเป็นกระโดดค้ำนะฮะแล้วก็ เป็นทุ่มน้ำหนักนะฮะสำหรับประเภทชนิดกีฬานะครับที่เป็นกรีฑานะ คือเราไม่ได้ประเภทวิ่งเลยนะครับแล้วก็แบดมินตันครับกวาดมาสามเหรียญก็คือหนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดงแล้วก็ต่อมาเป็นวอลเลย์บอลชายหาดสองเหรียญเงินนะครับแล้วก็จะเป็นมวยปล้ำบนชายหาดนะครับหนึ่งเหรียญทองแดง กีฬาจักรยานถนนนะครับหนึ่งเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดง อีสปอร์ตหนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินเหรียญรวมสองเหรียญแล้วก็ฟุตซอลได้มาหนึ่งเหรียญทองแดงกอล์ฟหนึ่งเหรียญเงินยูยิตซูหนึ่งเหรียญทองยูโดหนึ่งเหรียญทองแดงกาบัดดี้หนึ่งเหรียญทองแดงแล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอ ศิลปะป้องกันตัวแบบผสมนะครับหนึ่งเหรียญเงินแล้วก็จะมีมวยไทยสี่เหรียญทองสี่เหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดงมีว่ายน้ำห้าเหรียญทองแดงเทควันโดสามเหรียญทองสองเหรียญเงินสองเหรียญทองแดง เทคบอลสี่เหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินแล้วก็วอลเลย์บอลสองเหรียญทองแดง ยกน้ำหนักหนึ่งเหรียญเงินแล้วก็มวยปล้ำอีกหนึ่งเหรียญทองแดงอันนี้ก็คือผลงานของทีมทัพนักกีฬาไทยทั้งหมดนะครับในแต่ละชนิดกีฬา ก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวงการกีฬาไทยเนี่ยก็ ดีอย่างต่อเนื่องนะเท่าที่เมนดูนะครับแต่ว่าบางกีฬาบางสมาคมอาจจะยังไม่มีผลงานนะครับซึ่งจะต้องไปปรับกันต่อไปสำหรับประเภทชนิดกีฬาแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยก็ชื่นชมน้องๆเยาวชนนะครับที่สามารถคว้าเหรียญรางวัลได้ขนาดนี้นะ ส่วนไทยเราที่เป็นกีฬาที่ทำให้ เป็นเจ้าเหรียญทองเนี่ยนะครับมีหลายกีฬานะโดยเฉพาะแบดมินตันไทยนะระดับโลก ทั้ง รุ่นเยาวชนทั้งชุดใหญ่นะครับโดยที่เราก็เป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียเลยนะครับถ้าเราดูตามเหรียญรางวัลนะไทยเราได้ทั้งหมดนะครับหนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดงเหรียญรวมสามเหรียญอันดับที่หนึ่งของการแข่งขันแบดมินตันนะครับโดยที่อันดับที่สองคือจีนหนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินแล้วก็อันดับที่สามคืออินโดนีเซียหนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญทองแดงนะครับ ต่อมาครับกีฬามวยไทยไทยก็คือเจ้าเหรียญทองอันดับหนึ่งของเอเชียนะครับโดยที่ได้มาถึงสี่เหรียญทองสี่เหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดงเหรียญรวมเก้าเหรียญอันดับที่สองเป็นฟิลิปปินส์นะครับสามเหรียญทองสองเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดงเหรียญรวมหกเหรียญแล้วก็อันดับที่สามเนี่ยอิหร่านอันดับที่สี่อิรักอันดับที่ห้าอุซเบกิสถานนะฮะ แล้วก็ ยู เอ อี นะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คาซัคสถานจอร์แดน แล้วก็ปาเลสไตน์โอ้โหได้ชาติละหนึ่งเหรียญอันนี้ก็น่าจับตามองนะครับ ทางด้านตะวันออกกลางนี่เขาก็เก่งเหมือนกันนะ แล้วก็กีฬาที่ไทยได้เป็นเจ้าเหรียญทองเบอร์หนึ่งของเอเชียอีกก็คือกีฬาเทคบอลฮะ ชิงกันทั้งหมดห้าเหรียญไทยกวาดไปถึงสี่เหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินนะครับอันดับที่สองคืออิรักครับหนึ่งเหรียญทองสองเหรียญเงินนะฮะแล้วก็ ชาติอื่นๆก็ได้เหรียญ เงินแล้วก็ได้เหรียญทองแดงกันไปนะถือว่ากีฬาเทคบอลของไทยเนี่ยนะครับค่อนข้างไร้เทียมทานจริงๆนะครับแล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียแล้วก็ระดับโลกด้วยนะไม่ธรรมดาก็ขอให้รักษาฟอร์มตรงนี้เอาไว้ครับส่วนกีฬาอีสปอร์ตของไทยก็ไม่น้อยหน้านะครับก็รั้งอันดับสองของเอเชียในการแข่งขันเอเชียนยูธเกมในครั้งนี้ซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าเหรียญทองนะครับในกีฬาประเภทนี้ครับสองเหรียญทองหนึ่งเหรียญทองแดงนะครับไทยเราอยู่ที่หนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินเหรียญรวมสองเหรียญครับอันดับที่สามเป็นฮ่องกงหนึ่งเหรียญทองนะ ต่อมาครับกีฬาที่ไทยเราสามารถทำได้ดีแล้วก็ดีแบบต่อเนื่องดีพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนทั้งชุดใหญ่ชุดเล็กนะฮะทั้งระดับโลก ทั้งระดับเอเชียนั่นก็คือกีฬาเทควันโดนั่นเองครับ ซึ่งล่าสุดนะครับอยู่บัลลังก์ทับทิมแดงเพิ่งคว้า เป็นแชมป์โลกมานะครับในรุ่นของเขานะก็อันนั้นเป็นรุ่นใหญ่นะทีนี้เป็นรุ่นเยาวชนเราเนี่ยแข่งขันเอเชียนยูธเกมก็ไม่ธรรมดาครับ ทำมาได้ถึงสามเหรียญทองสองเหรียญเงินสองเหรียญทองแดงนะครับอันดับที่หนึ่งเจ้าเหรียญทองเทควันโดคือจีนครับสี่เหรียญทองห้าเหรียญเงินสามเหรียญทองแดงเหรียญรวมสิบสองเหรียญอันดับที่สองเป็นอิหร่านสามเหรียญทองสองเหรียญเงินหกเหรียญทองแดงเหรียญรวมสิบเอ็ดเหรียญอันดับที่สามคือไทยครับสามเหรียญทองสองเหรียญเงินสองเหรียญทองแดงเหรียญรวมเจ็ดเหรียญเหรียญอันดับหนึ่งกับสอง สามเนี่ยไม่ห่างกันเลยนะค่อนข้างสูสีกันเลยแล้วก็อย่างสอง สามนี่ก็คือ เหรียญทองเท่ากันเหรียญเงินเท่ากันเราไปได้เหรียญทองแดงน้อยกว่าอิหร่านเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเทควันโดไทยนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง สุดยอดตลอดเลยนะฮะในการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็ตามครับแอดมินขอชื่นชมนะครับ ต่อมากีฬาที่เราค่อนข้างทำได้ดีแต่ว่าเราค่อนข้างเสียดายหน่อยก็คือวอลเลย์บอลชายหาดครับ เราได้มาสองเหรียญเงินนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเทียบแล้วอย่างคาซัคสถานเนี่ยนะครับได้หนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญทองแดงก็ถ้าเอามาหยวนๆกับเหรียญเงินสองเหรียญก็พอๆกันนะ ซึ่งคาซัคสถานนะครับเป็นเจ้าเหรียญทองในการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดส่วนอันดับสองคือจีนหนึ่งเหรียญทองนะครับอันดับสามคือไทยอันดับที่สี่อินโดนีเซียนะ ต่อมาเป็นกีฬาวอลเลย์บอลนะฮะวอลเลย์บอลเราเนี่ยก็ได้มาถึงสองเหรียญทองแดงนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะถึงเราจะไม่ได้เข้าชิงได้เหรียญทองก็ตามนะครับซึ่งอิหร่านนะครับคว้าไปถึงสองเหรียญทองไม่ธรรมดาแล้วนะวงการกีฬาวอลเลย์บอลอิหร่านนะครับโดยเฉพาะวอลเลย์บอลหญิงนี่ต้องจับตามองแล้วนะครับอันดับที่สองคืออินโดนีเซียหนึ่งเหรียญเงินอันดับที่สามคือปากีสถานหนึ่งเหรียญเงินไทยเราได้มาสองเหรียญทองแดงทั้งประเภททีมหญิงแล้วก็ประเภททีมชายได้มาละหนึ่งเหรียญทองแดงนะครับ ต่อมาเป็นกีฬาจูจิตซูไทยเราก็ถือว่าทำได้ดีนะได้มาหนึ่งเหรียญทองซึ่ง เจ้าเหรียญทองของกีฬาชนิดนี้ก็คือ ยู เอ อี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับสองเหรียญทองสองเหรียญเงินสามเหรียญทองแดงนะแล้วก็เกาหลีใต้สองเหรียญทองหนึ่งเหรียญทองแดงไทยเราก็ เท่าๆกับสิงคโปร์ฟิลิปปินส์นะครับชาติละหนึ่งเหรียญทอง ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยครับสำหรับกีฬาชนิดนี้ซึ่งไทยเราก็เต็มที่แล้วนะครับได้ น้องยุ้ยมาช่วยนะได้เหรียญทองไปได้สำเร็จก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะครับต่อมากีฬาฟุตซอลครับไทยก็ได้มาหนึ่งเหรียญทองแดง จีนหนึ่งเหรียญเงินนะฮะแล้วก็ไต้หวันเนี่ยหนึ่งเหรียญทองแดงอัฟกานิสถานหนึ่งเหรียญทองอิหร่านเป็นเจ้าเหรียญทองนะครับหนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินนะก็ ถือว่าเต็มที่แล้วสำหรับฟุตซอลก็มาปรับกันใหม่นะครับ ส่วนกีฬาที่เราไม่มีเหรียญเลยนะครับชิงกันถึงสิบสี่เหรียญทองเนี่ยก็คือกีฬาประเภทมวยสากลนะครับ boxing โอ้โหไม่มีเหรียญเลยนะฮะคือเจ้าเหรียญทองคือคาซัคสถานครับห้าเหรียญทองอุซเบย์ห้าเหรียญทองอินเดียสี่เหรียญทองนะ นอกจากนั้นนะครับชาติอื่นก็ได้เหรียญเงินแล้วก็ได้เหรียญทองแดงกันไปส่วนไทยเราไม่ได้ สักเหรียญเลยนะครับเหรียญเงินก็ไม่ได้เหรียญทองแดงก็ไม่ได้ที่ส่งไปก็หลายรุ่นเหมือนกันทั้งนี้นะครับนี่ก็คือในส่วนของกีฬามวยสากลเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีผลงานสักเท่าไหร่นะฮะในช่วงที่ผ่านๆมา สำหรับทีมเยาวชนเองก็ยังไม่มีผลงานนะครับแต่ว่าอาจจะดูพัฒนาการของน้องๆนะครับในการแข่งขันเนี่ยมีแมตช์แพ้มีแมตช์ชนะแต่เราไม่สามารถเข้าไปถึงในรอบ semi-final หรือว่ารอบ final ได้เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ของวงการกีฬามวยสากลต่อไปครับนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับที่แอดมินเอามาสรุปผลการแข่งขันสรุปเกี่ยวกับ ทีมทัพนักกีฬาไทยที่เป็นผลงานนะต่างๆเนี่ยให้กับคุณผู้ชมได้รับชมนะครับว่ากีฬาไหนเราได้มาแบบไหนบ้างนะก็นำไปปรับในเรื่องของการพัฒนาวงการกีฬาไทยต่อไปครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมเชียร์กันต่ออย่าลืมมาเชียร์วอลเลย์บอลหญิง ยู สิบหก ชิงแชมป์เอเชียไทยเราเข้าร่วมการแข่งขัน มีลุ้น qualify เป็น ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบหก ต่อไปครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาแล้วก็กีฬาพิเศษแบบนี้สวัสดีครับ